พี่ก็พยายามที่จะโทรโทรไปเคลียร์ไปไกล่เกลี่ยให้เป็นกาวใจให้อะไรเงี้ยแต่ว่าเปิ้ลเขาไม่โอเคเปิ้ลเขาก็ฟาดงงฟาดงานกลับมาพี่ก็โอเคถ้าถ้าคุณไม่ไม่พร้อมที่จะรับฟังใครก็ไม่เป็นไรถ้าเปิ้ลจะมาบอกว่าพี่หาแสงอ่ะพี่หาแสงจากเขาอ่ะ
อือฮึ
ถามหน่อยเถอะที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าปียี่สิบปีพี่เป็นบก.อยู่หนังสือ Gossip Star ปาปารัสซี่เล่มแรกของเมืองไทยพี่ออกมาทำหนังสือ magazine บันเทิงของตัวเองที่มีมากที่สุดในเซเว่นนะ
ค่ะ
สิบกว่าหัวที่อยู่ในเซเว่น
อืม
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีเนี่ยพี่ให้แสงเปิ้ลไปเนี่ยเท่าไหร่ไม่ใช่แค่สปอตไลท์แล้วพี่ให้แสงเปิ้ลเนี่ยเป็นระดับพระอาทิตย์เลยก็ว่าได้แต่พี่ไม่ได้ช่วยโบนะพี่ต้องพี่ต้องพูดตรงนี้ว่าพี่ไม่ได้ช่วยโบ
อืม อืม
แต่พี่พูดจากความเป็นจริงและขั้นตอนกระบวนการของการทำเอเจนซี่
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่พี่ไม่ได้ช่วยโบแต่พูดถึงพี่พูดความเป็นจริงมากกว่าอยากให้เปิ้ลอ่ะเออหยุดซะ
อืม
การฟ้องร้องกันไม่ดีหรอกแล้วการไปฟ้องเอ่อปอบเอ่อการไปฟ้องปอบเปียะใช่ไหมปอบเปียะเวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์เขาก็เป็นสื่อเวิร์กพอยต์ให้พื้นที่ของคุณเนี่ยเมตตาคุณแล้วก็เชียร์คุณมาตลอดเนี่ยทำไมคุณไม่ไม่คิดถึงตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยและเรื่องแค่นี้เองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยคือเปิ้ลเปิ้ลถ้าเปิ้ลตื่นและเปิ้ลคิดได้อะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นปกติ
อืม
เรียกได้ว่าฟาดแรงไม่มีแผ่วเลยทีเดียวนะคะสำหรับเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะหรือว่าเพชรชี่อดีตเน็ตไอดอลคนดังนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ได้ออกมาเปิดใจกับทาง TOP DARA จากประเด็นที่เปิ้ลไอริณออกมาฟาดแรงถึงกระเทยนักข่าวแฉเอาแสงปมออกมาปกป้องโบคู่กรณีหรือว่าอดีตผู้จัดการจากปัญหาปมฉีกเงินค่าตัวจากซอง ห้าพัน บาทหลังดีลงานไว้ หนึ่งหมื่น บาทจนเกิดเป็นดราม่าฟ้องร้องกันในข้อหาลักทรัพย์นั่นเองค่ะ ซึ่งทางเปิ้ลไอริณนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ซัดแรงลอยๆที่ว่ากระเทยนักข่าวเพื่อนเขาที่ออกมาแก้ตัวแทนตอนเขาบวชเนี่ยมีเราเป็นดาราไปงานคนเดียวไปช่วยถือหมอนให้เคยช่วยเปิดบริษัท พี อาร์ พอมีเรื่องเนี่ยตั้งใจโทรมาเป็นศิลานีพอเราพูดอะไรเอาคำพูดเราไปแฉเอาแสงนี่ไงคะเราถึงเป็น introvert ไม่คบใครเบื่ออยู่ในวงการก่อนจะบอกอีกว่าโลกนี้ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมต่อไปคนเหล่านี้ก็เจอคนเนรคุณเองถึงบางคนมองไม่เห็นแต่คนที่มองเห็นมีตัวตนจริงมีเยอะค่ะเราเชื่อว่าท้ายที่สุดธรรมะย่อมชนะอธรรมแม้บางคนไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมเห็นย่อมรู้ทุกอย่างค่ะใครเจอแบบเปิ้ลทำคุณคนไม่ขึ้นอย่างเปิ้ลจะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้ จากประเด็นนี้นะคะล่าสุดค่ะทางด้านเดซี่นะคะคนรู้จักของเปิ้ลไอริณและก็โบก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์โฟนอินกับทาง TOP DARA อีกครั้งนะคะถึงประเด็นนี้ค่ะพร้อมยอมรับว่าคนที่เปิ้ลไอริณนะคะโพสต์พาดพิงล่าสุดนะคะนั่นก็คือตนเองค่ะซึ่งเดซี่นะคะก็ได้โฟนอินให้สัมภาษณ์ว่า เขาพูดถึงพี่นั่นแหละ จะพูดถึงใครล่ะ เพราะตอนที่พี่บวชเนี่ยเขาก็มาถือหมอนให้แล้วที่พาดพิงว่าหาแสง คือพี่ไม่ได้มีเจตนาเอาเรื่องของเขาออกมาแฉ เพราะว่าพี่ไม่ได้เอาเรื่องราวของเขาออกมาแฉเลย วันที่พี่โทรไปหาเขา เพราะว่าพี่เนี่ยอยากจะเป็นกาวใจเลิกรบกันสักที นึกออกปะ เพราะมันก็เป็นเพื่อนกันหมด โบมันก็คือน้อง เปิ้ลมันก็คือเพื่อน อีกอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีใครผิด ก็บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเปิ้ลมันก็ไม่ได้ผิดหรอกที่มีความรู้สึกแบบนั้น หรือโบมันก็ไม่ผิดหรอกที่มันจะเอาเงินส่วนต่างของมันออกไป พี่ก็พยายามโทรไปเคลียร์ไกล่เกลี่ยเป็นกาวใจให้ แต่ว่าเปิ้ลไม่โอเค เปิ้ลเขาก็ฟาดงวงฟาดงา พี่ก็โอเค ถ้าคุณไม่พร้อมจะรับฟังก็ไม่เป็นไรแถมงานนี้นะคะเดซี่ค่ะยังออกมาฟาดแรงที่ว่าถ้าเปิ้ลจะมาบอกว่าพี่หาแสงอ่ะ พี่หาแสงจากเขาถามหน่อยเหอะที่ผ่านมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี พี่เป็นบก.อยู่หนังสือก็อสสิบสตาร์ปาปารัสซี่เล่มแรกของเมืองไทย ที่ผ่านมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี พี่ให้แสงเปิ้ลไปเนี่ยเท่าไหร่ ไม่ใช่แค่สปอตไลท์แล้ว ให้แสงเปิ้ลเป็นระดับพระอาทิตย์เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เปิ้ลจะมาบอกว่าเราออกมาพูดเรื่องเขาเพราะว่าเราหาแสงหิวแสง มันไม่ใช่ มันไม่ถูกต้อง
เพื่อนกระเทยอะไรอย่างเงี้ยที่ออกมาแบบปกป้องอะไรเงี้ยพี่อันนี้พี่ได้เห็นไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้พี่คิดเพื่อนกระเทยที่เป็นนักข่าวที่เขาเคยไปถือหมอนให้ในงานบวชอะไรเงี้ยอันนี้พี่พี่คิดว่าเขาพูดถึงพี่ไหมหรือว่าเป็นคนอื่น
ค่ะ เขาพูดถึงพี่นั่นแหละจะพูดถึงใครล่ะเพราะว่าตอนที่พี่บวชอะเปิ้ลเขาก็มาถือหมอนให้จริงๆแล้วเขาก็กระเทยที่ถือหมอนอะไรนั่นแหละคือพี่นั่นแหละจ้ะ
อืม อือหือ ค่ะ อืมแล้วในในมุมที่เขาบอกว่าเนี่ยเคยเปิดบริษัท พี อาร์ ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอันนี้คือพี่เคยเปิดบริษัท
อืม
พี อาร์ กับพี่เปิ้ลด้วยใช่ไหมคะ
คือมันไม่ถึงขั้นเปิดบริษัทนะมันเป็นการรวมกลุ่มระหว่างเพื่อนพ้องกันก็คือมีมีประมาณสี่หุ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมีประมาณสี่หุ้นก็คือมีเปิ้ลแล้วก็มีพี่แล้วก็มีเพื่อนนักข่าวอีกสองคนที่เปิดบริษัททำ พี อาร์ ร่วมกันแต่ก็รู้สึกว่าเราทำ พี อาร์ ร่วมกันได้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่วงก็แตกวงวงก็แตกเพราะว่ามันมีปัญหาปัญหาหลายอย่างเราก็เลยอ้าวต่างคนต่างทำงานกันดีกว่าเพื่อความสบายใจแล้วก็ไม่อยากจะให้สูญเสียความเป็นเพื่อนซึ่งตอนนั้นน่ะปัญหาวงแตกอ่ะมันก็เป็นปัญหาเรื่องการทำงานของเพื่อนฝูงที่มาทำงานร่วมกันแล้วแล้วมันมีปัญหาแหละกระทบกระทั่งกันบ้างแต่เราก็ไม่ได้โกรธกันไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องแบบไม่ไม่มองหน้ากันเลยไม่ใช่เราหลังจากนั้นที่เราแยกทางกันไปเราก็ยังเป็นเพื่อนกันปกติเหมือนเดิม
อืม ค่ะ ขออนุญาตถามในประเด็นที่ในโพสต์ที่พี่เปิ้ลบอกว่าพี่โทรไปหาเขาเลยค่ะที่ตั้งใจจะเป็นแบบสิรานีแต่ว่าเอาเหมือนกับว่าพอเอาเอาคำพูดของเขาเนี่ยไปแฉเพื่อหาแสงอะไรเงี้ยพี่มองไง
พี่ไม่ได้เจตนาเอาเรื่องของเขาออกมาแฉเพราะว่าพี่ไม่ได้เอาเรื่องราวอะไรของเขาออกมาแฉเลย
อือหือ
วันที่พี่โทรไปหาเขาเพราะว่าพี่ก็อยากจะเป็นกาวใจแล้วก็อยากจะให้เอ่อ เลิกลบกันสักทีนึกออกปะคือมันก็คือเพื่อนกันหมดไอ้โบมันก็คือน้องเปิ้ลมันก็คือเพื่อนและอย่างสิ่งที่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไม่ได้มีใครผิดก็บอกบอกไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าเปิ้ลน่ะมันก็ไม่ผิดหรอกที่มันจะมีความรู้สึกแบบนั้นหรือโบมันก็ไม่ผิดหรอกที่มันจะเอาเงินส่วนต่างของของมันออกไปพี่ก็พยายามที่จะโทรโทรไปเคลียร์ไปไกล่เกลี่ยให้เป็นกาวใจให้อะไรเงี้ยแต่ว่าเปิ้ลเขาไม่โอเคเปิ้ลเขาก็ฟาดงฟาดงานกลับมาพี่ก็โอเคถ้าถ้าคุณไม่ไม่พร้อมที่จะรับฟังใครก็ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นพี่ก็จะออกมาพูดในมุมมุมของของโบมากกว่าคือสาเหตุที่พี่ต้องออกมาพูดในพูดในเรื่องของโบเนี่ยเพราะว่าถ้าพี่ไม่ออกมาพูดพี่ไม่ออกมาพูดเนี่ยใครจะออกมาพูดล่ะ ใช่ไหมขั้นตอนการทำงานของของเอเจนซี่แบบโบหรือแบบพี่หรือแบบคนอื่นๆซึ่งตอนนี้พี่ก็เห็นเอ่อพิธีกรหลายท่านนะหรืออินฟลูเอนเซอร์หลายท่านก็ออกมาพูดในแนวทางเดียวกันคือแบบนี้พี่ก็อยากให้โบอ่ะ
อืม
เฮ้ยพี่ก็อยากให้เปิ้ลน่ะ เอ่อได้คิดและไต่ตองสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่ทำความดีร่วมกันสิ่งที่เรารักรักใคร่กันรักชอบพอกัน
อืม
สิ่งที่เราทำงานร่วมกันมาหรือเปิ้ลมีปัญหาอะไรเปิ้ลก็จะมาปรึกษาเพื่อนๆที่เป็นนักข่าว
ค่ะ
ตลอดและทุกคนก็ให้ให้คำปรึกษาเปิ้ลเป็นอย่างดีถ้าเปิ้ลจะมาบอกว่าพี่หาแสงอ่ะพี่หาแสงจากเขาอ่ะ
อือฮึ
ถามหน่อยเถอะที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าปียี่สิบปีพี่เป็นบก.อยู่หนังสือ Gossip Star ปาปารัสซี่เล่มแรกของเมืองไทยพี่ออกมาทำหนังสือ magazine บันเทิงของตัวเองที่มีมากที่สุดในเซเว่นนะ
ค่ะ
สิบกว่าหัวที่อยู่ในเซเว่น
อืม
ที่ผ่านมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีเนี่ยพี่ให้แสงเปิ้ลไปเนี่ยเท่าไหร่ไม่ใช่แค่สปอตไลท์แล้วพี่ให้แสงเปิ้ลเนี่ยเป็นระดับพระอาทิตย์เลยก็ว่าได้
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้เปิ้ลจะมาบอกว่าเราออกมาพูดเรื่องเขาเพราะเราหาแสงหิวแสงมันไม่ใช่ไม่ถูกต้อง
อืม แล้วยังมีแบบเรื่องที่เขาได้พูดถึงแบบว่าไม่มีแบบพูดถึงเรื่องแบบเวรกรรม พูดถึงคุณเนรคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ พี่มองยังไงเรื่องนี้
เนรคุณอะไรอ่ะเราเราเราทำงานร่วมกันเราเป็นเพื่อนกัน เรามีบุญคุณอะไรต่อกันหรือเปล่าพี่อันนี้พี่ยังไม่ทราบเลยถ้าเกิดถ้าเกิดได้พูดถึงเรื่องบุญคุณเนี่ยพี่น่าจะเป็นผู้มีพระคุณกับเขามากกว่านะเพราะพี่ให้แสงกับเขาพี่เขียนข่าวเชียร์เขาชมเขา
อืม
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเกือบยี่สิบปีเราช่วยเขาลงสื่อต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ไม่เสียตังค์เลยนะไม่ได้คิดตังค์ไม่ได้คิดค่า พี อาร์ อะไรนะเพราะตอนนั้นเราเป็นบก.ข่าวใช่ไหมเราไม่ได้ไปเก็บตังค์ใคร
ค่ะ
เราช่วยเขาเขามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับข่าวเราก็ช่วยเคลียร์ข่าวใน magazine ใน Gossip Star หรือใน magazine สิบฉบับที่พี่ดูแลอยู่ในเซเว่น ทั้งหมด
อืม
นี่คือพี่ช่วยเขานะ พี่ยังไม่เคยเอาเรื่องนี้ออกมาพูดเลยอันนี้คือครั้งแรกเพราะถ้าเกิดเปิ้ลไม่พูดคำว่าหาแสงหรือหิวแสงอ่ะการหาแสงหรือหิวแสงอ่ะเปิ้ลความจริงแล้วเปิ้ลอยู่ในวงการมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนี่ย
อืม
คำว่าหาแสงมันไม่จำเป็นต้องพูดแล้วมั้ง
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่พี่เดซี่อะค่ะ
อืม
ออกมาพูด ออกมาให้สัมภาษณ์ อะไรอย่างงี้ค่ะ feedback อะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ออกมาพูดเรื่องพี่เปิ้ล ไอริณ
หลังจากโอก็ไอโบก็โทรมาขอบคุณนะ แล้วก็มีเพื่อนๆนักข่าวหลายสำนักเลยก็โทรมาแบบว่าโทรมาแบบว่าเออพูดดีนะอะไรเงี้ยผู้ช่วยช่วยช่วยโบ
อือฮึ
ทุกคนอาจจะฟังออกแหละว่าว่าพี่เดซี่ที่พูดไปเนี่ยคือช่วยโบแต่แต่พี่ไม่ได้ช่วยโบนะพี่ต้องพี่ต้องพูดตรงนี้ว่าพี่ไม่ได้ช่วยโบ
อืม
แต่พี่พูดจากความเป็นจริงและขั้นตอนกระบวนการของการทำเอเจนซี่
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่พี่พี่ไม่ได้ช่วยโบแต่พูดถึงพี่พูดความเป็นจริงมากกว่า
อืม แล้วในส่วนของพี่เปิ้ลน่ะค่ะ หลังจากที่พี่ออกมาพูดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย พี่ได้มีการคุยกับเขาบ้างไหม?
ไม่ได้โทรคุยกันเลยเพราะว่าถึงโทรไปเขาก็คงไม่รับสายหรอกหรือหรือขนาดขนาดเขายังไปโพสต์
อืม
ไปโพสต์แปะใน Facebook เขาเลยใช่ไหมอะไรก็
อืม
ก็ขำๆก็ขำๆเพราะฉะนั้นนะพี่ว่ามันยังไม่ใช่ช่วงมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะมาคุยกันน่ะหรือโทรคุยกันพี่เชื่อว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปอ่ะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะคิดได้กันเองคิดได้กันเองเดี๋ยวเราก็กลับมาคุยกันคือเปิ้ลเขาเป็นแบบนี้เขาปุบปุบโผล่โผล่เขาเขาไม่ได้โกรธใครนานหรอกโดยนิสัยพื้นฐานของเปิ้ลจริงๆเขาไม่ใช่คนเลวร้ายเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะ
อืม ก็ยังยืนยันเจตนาเดิมใช่ไหมคะ ที่ออกมาพูด ก็คืออยากเป็นกาวใจให้ทั้งคู่ แล้วหนูอยากถามถึงความรู้สึกพี่เดซี่อะค่ะ หลังจากที่เห็นโพสต์ของพี่เปิ้ล พอออกมาพูดแบบนี้อะค่ะ ในฐานะที่แบบพี่ก็คือแบบทำงานด้วยกันมาด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วย รู้สึกยังไงคะ?
พี่รู้สึกตลกนะ
อ๋อ ไม่เสียไม่มีเสียใจเหรอ?
พี่อ่านแล้วพี่ขำ
<chuckles>
ไม่ไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยพี่รู้สึกขำอะไรนะกระเทยกระเทยอะไรอะไรของเขาพี่ก็อ่านอยู่อ่านจนครบอะนะแล้วพี่ก็รู้สึกขำๆว่าเออเปิ้ลเขา
ค่ะ อืม
เขาก็ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ตื่นหรือเปล่า หรือตื่นแล้วหรือตื่นในมุมของเขาอะไรเงี้ยก็คืออยากให้เปิ้ลอะออกมาแบบเปิดใจแล้วก็เปิดโลกดูความรู้สึกหรือความคิดของเพื่อนๆบ้าง
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยโกรธเปิ้ลนะแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกวันนี้เอ่อจากวันนี้ไปเราจะต้องเกลียดกันหรือเราจะไม่คบกันไม่นะไม่ไม่มีความรู้สึกแบบนั้นเลย
อืม อืม ค่ะ
คืออยากให้เปิ้ลน่ะเปิดใจแล้วก็เปิดเปิดรับฟังจากเพื่อนๆบ้างว่าเพื่อนๆน่ะเขาพูดอะไรบ้างสิ่งที่ทุกคนพูดตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเป็นเต๋าทีวีพูอย่างเงี้ยหรือจะเป็นเฮเลนอย่างเงี้ยออกมาพูดอ่ะ
ค่ะ อืม
ทุกคนพูดเพื่อความหวังดีหมดนะคืออยากให้เปิ้ลน่ะเออหยุดซะ
อืม
การฟ้องร้องกันไม่ดีหรอกแล้วการไปฟ้องเอ่อปอบเอ่อการไปฟ้องปอบเปียะใช่ไหมปอบเปียะเวิร์กพอยต์เวิร์กพอยต์เขาก็เป็นสื่อ เวิร์กพอยต์ให้พื้นที่ของคุณเนี่ยเมตตาคุณแล้วก็ เชียร์คุณมาตลอดเนี่ย ทำไมคุณไม่ไม่คิดถึงตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ยและเรื่องแค่นี้เองมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเลยคือเปิ้ลเปิ้ล
อืม
ถ้าเปิ้ลตื่นและเปิ้ลคิดได้อะเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นปกติ ข่าวบันเทิงอ่ะคือจริงๆข่าวบันเทิงก็คือข่าวบันเทิงอ่ะนะเออเปิ้ลอาจจะโกรธจริงอาจจะ
ค่ะ
อยากจะฟ้องร้องจริงแต่สุดท้ายแล้วพี่เชื่อว่า เดี๋ยวเปิ้ลเขาก็จะคิดได้เองว่าเออ เราต้องกลับคืนสู่โลกปกติได้แล้ว
อันนี้เป็นครั้งที่นานที่สุดหรือเปล่าคะ ที่พี่เปิ้ลโกรธนาน อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่
อ๋อมีมี
ที่ผ่านมาเปิ้ลเปิ้ลมันก็ผุบผุบโผล่โผล่ก็หายไปหลายๆเดือน เดี๋ยวก็โผล่มาโผล่มาทีก็มาเอาเรื่องคนนี้คนคนนี้คนนั้นมาเล่าให้เราฟังมาระบายให้ฟังกับสิ่งที่เขาไปเจอมาสิ่งที่เขารู้สึกว่าไม่สบายใจเราก็ให้คำปรึกษาเขาเป็นอย่างดีให้คำปรึกษาเขามองในโลกบวกๆด้วยซ้ำนะว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวัฏจักรทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราถ้าเราทำบุญสุนทานอยู่แล้วเราใช้ธรรมะเข้ามาเข้ามาคุยอ่ะพี่ว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง
อืม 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 แต่ครั้งเนี้ยที่พี่เปิ้ลเขาโพสต์อะค่ะ เหมือนกับแบบว่า เออ มันเลยเป็น ท แบบว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบเป็น introvert อะไรเงี้ย ไม่อยากแบบ ไม่อยากมีเพื่อน หรือไม่อยากแบบว่าแบบในวงการบันเทิงแล้ว อะไรแบบเนี้ย
เปิ้ลเขาคิดไปเองว่าเขาไม่อยากมีเพื่อนหรือว่าเพื่อนคนนั้นไม่ใช่มิตรแท้หรือคนนั้นไม่ใช่มิตรแท้เปิ้ลเขาคิดไปเองถ้าเปิ้ลเปิดใจนะแล้วมองมองให้โลกเป็นเขาเรียกเป็นธรรมอ่ะเปิ้ลเขาก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วว่าคนอ่ะจริงใจกับเขาเยอะ
อืม ค่ะ อืม
จริงใจกับเขาเยอะไม่ใช่ว่าไม่จริงใจเปิ้ลโทรไปหาใครอ่ะไปหาเพื่อนเพื่อนนักข่าวหลายคนก็ตามแต่นะมีใครให้คำปรึกษาเปิ้ลแบบไม่ดีไหมล่ะมีใครด่าเปิ้ลกลับไปไหมล่ะหรือมีใครเหวี่ยงเปิ้ลกลับไปแล้วไม่ต้องโทรมานะถ้าพูดอย่างนี้มีใครไหมไม่มีใครทำ
อืม อืม
อันนี้เปิ้ลเปิ้ลต้องกลับไปดูตัวตัวเองด้วยว่าเออตอนนี้ตัวเป็นอะไรอยู่เข้าใจแหละคงจะโดนทัวร์ลงเยอะแล้วก็คงจะสติก็คงจะอาจจะแบบฉันเสียใจเข้าใจความรู้สึกของเปิ้ลนะเปิ้ลก็คงเสียใจอยู่ว่าทำไมตอนนี้ไม่มีใครเข้าข้างเขา
อืม
รู้หรอปะเขาคงเสียใจแหละแต่มันยังไงก็บอกแล้วไงว่ามันไม่มีใครเข้าข้างใครอ่ะ
อืม
มันไม่มีใครเข้าข้างพี่ก็ไม่ได้เข้าข้างโบพี่แค่พูดไปตามความจริงไปแบบนั้นแล้วก็อยากจะเตือนเตือนเปิ้ลว่าสิ่งที่เปิ้ลทำมามันดีอยู่แล้วนะมันนี่มันนี่เพลงก็ดังทุกสิ่งอย่างเปิ้ลกลับมาเป็นตัวแม่ของวงการกลับมาเป็นมีกระแสทุกคนรักมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาโดนข่าวเรื่องเอ่อเรื่องพวกนี้มีข่าวพูดเรื่องข่าวการเมืองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็จะมีผล
อืม แล้วก็ล่าสุดอะค่ะ พี่เดซี่ที่พี่โบได้มีการออกมาชี้แจงครั้งแรกเมื่อเช้านี้เนาะ พร้อมด้วยทนายความอะค่ะ แล้วก็เขาได้มีการแบบพูดถึง อ่า ในเรื่องของลูกสาวที่บอกว่าแบบไม่อยากให้พี่เปิ้ลแบบพูดถึงเลย อันนี้คือ ถ้าพี่เดซี่ได้ไม่ ไม่แน่ใจว่าพี่เดซี่ได้เห็นสัมภาษณ์หรือยัง ก็คือพี่โบแบบน่าจะ sensitive เรื่องนี้มาก เพราะว่าขณะที่พูดก็คือเสียงสั่นเหมือนจะร้องไห้เลย
คือต้องบอกว่าไอ้เรื่องเรื่องลูกเขาเนี่ยเรื่องเรื่องที่ไปพูดว่าเขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าเปิ้ลเขาตั้งใจจะพูดหรือเขาพูดไปตามเหตุการณ์อันนี้พี่ไม่รู้ความรู้สึกของเขานะแต่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็ไม่ควรที่จะหยิบมาพูดเพราะมันเป็นเรื่องของเด็กมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ
พลั้งปากอืม
กับคดีเลย หรือมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องงานเลย
ค่ะ
นึกออกไหมคะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเปิ้ลก็น่าจะออกมาขอโทษเขาแต่แต่ถ้าจะขอโทษมันก็คงสายไปแล้วล่ะเพราะว่ามันพูดไปแล้วใช่ไหมล่ะแล้วตอนนี้ครอบครัวเปิ้ลอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้แล้วสามีเปิ้ลเขาเอ้ยสามีโบอ่ะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ครอบครัวของโบเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันอืม
อืม อืม ทีนี้พี่โบเขาอะค่ะ เขาก็แบบมีการขอโทษอย่างแบบ อย่างจริงจัง อย่างจริงใจเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเขาไม่เข้าใจตรงที่ว่าคนที่หยิบเงินน่ะเป็นเขาคนเดียว แต่ทำไมถึงดึงคนอื่นเข้ามาเอี่ยวด้วย พี่เดซี่มองเรื่องนี้ยังไง พี่คิดว่าสาเหตุของการโกรธเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเรื่องการหยิบเงิน หรือว่าเป็นเพราะว่าโกรธจากเรื่องอื่น แต่มาลงทางด้านนี้
พี่พี่ว่าเรื่องเรื่องการหยิบเงินเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย
อืม
ที่ทำให้เปิ้ลฟิวขาดนะเรื่องการหยิบเงินน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายเพราะฉะนั้นเรื่องหลักๆที่ผ่านมาพี่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่เขาทั้งคู่สะสมกันมาจนมาถึงเรื่องที่ไปออกรายการคุยทะลุจอของปอเปียะอะไรเงี้ย
ทะลุดราม่า
แล้วมันก็จะมีพูดมันก็จะมีพูดเรื่องการเมืองใช่ไหมซึ่งจริตจริตของปอเปียะหรือจริตของรายการตรงนั้นเปิ้ลอาจจะคิดว่าที่ที่เขาไปนั่งอยู่ตรงนั้นมันไม่ควรไปนั่งเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่เปิ้ลเขาคิดเองอ่ะ
อืมค่ะ
เขาคิดได้เขาคิดเองได้ไงว่าเขาควรจะไปนั่งหรือเขาไม่ควรจะไปนั่งแต่ในเมื่อเขาไปนั่งแล้วเขาอาจจะมีความรู้สึกว่าตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่เขาควรจะไปนั่งเลยเขาก็เลยโกรธเมื่อโกรธมันก็สิ่งอย่างมันก็เลยแบบโอ้รวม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 กลายมาเป็นประเด็นไอโบเป็นประเด็นสุดท้ายจึงทำให้เกิดฟ้องร้องกัน
อืม อืม สุดท้ายแล้วพี่เดซี่ก็ยืนยันนะคะว่าแบบไม่ได้มีอคติหรือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าข้างพี่โบแน่นอนกับการที่ออกมาพูดครั้งนี้ ก็คืออยาก อยากจะเป็นกาวใจไม่ได้เป็นอย่างที่พี่เปิ้ลเขาเข้าใจผิดว่าเราแบบเข้าข้าง
จนจนทุกวันนี้เวลานี้ตอนนี้ก็ยังไม่เคยโกรธเปิ้ลเลยนะ
อืม
ต่อให้เขาอาจจะออกมาเอ่อลง เฟซบุ๊ก ฟาดพี่บ้างอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่เคยรู้สึกโกรธเขาเลยแต่กลับเข้าใจความรู้สึกของเขาว่าตอนนี้มีใครอยู่ข้างเขาบ้าง
อืม
นึกออกปะเพราะตอนนี้เพื่อนๆทุกๆคนหรือสื่อมวลชนที่เป็นเพื่อนของเขาคือตอนนี้ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าโบเขาหยิบเงินส่วนต่างของเขาเขาไม่ได้ขโมยส่วนปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะเขาแค่ไปยืนอยู่ตรงนั้นนึกออกปะมันเป็นความซวยของปอเปี๊ยะที่มีคลิปวิดีโอตรงนั้นมีคลิปวิดีโอตรงนั้นออกมาถ้าปอเปี๊ยะเขาทำจริงอ่ะเขาจะเอาคลิปวิดีโอตรงนี้ออกมาแฉทำไมนึกออกปะถ้าปอเปี๊ยะเขาทำจริงและอย่างปอเปี๊ยะเขาเป็นพิธีกรเขาเป็นพิธีกรของช่องเขามีรายได้มากกว่าไอ้ห้าพันบาทตรงนี้เขาจะมาจะมาสมรู้ร่วมคิดทำไมมันมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิด
อืม ค่ะ
Workpoint จับได้ถ้าว่ามันมันเป็นเรื่องจริงอ่ะ Workpoint จับได้เขาไล่ออกนะใครจะเอาหน้าที่การงานชื่อเสียงตัวเองมาเสี่ยงกับเงินแค่ห้าพันบาทถูกปะ
ยังไงเรื่องนี้นะคะเราต้องมารอฟังความจริงอีกด้านกับทางเปิ้ลไอริณอีกครั้งด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ